สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับผมจะมาประกาศนะครับตามหาเหรียญห้าบาท ที่มีราคาแพงนะครับ ผมยินดีรับซื้อนะครับในราคาเหรียญละ สองหมื่น บาท Siam Channel ยินดีรับซื้อ สูงสุดเหรียญละ สองหมื่น บาทนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทนะครับ เพราะฉะนั้นขอฝากทุกท่านนะครับแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปหน่อย นะครับเราตามหาอยู่เนื่องจากว่าอย่างนี้ครับทำไมถึงมาประกาศรับซื้อแพงขนาดนี้นะครับสำหรับเหรียญห้าบาท ที่ดูกันแค่พศนะครับ ผมให้ สองหมื่น นะครับคืออย่างนี้นะครับทุกคนครับเนื่องจากว่านะครับเมื่อเช้านี้นะครับผมก็ นะครับได้นะครับดูเหรียญที่เพื่อนๆส่งมาทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับของเราแล้วปรากฏเราไปเจอพศนี้ที่เพื่อนๆส่งมานะครับเราประเมินราคากลับไป แต่ทีนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับก็ยังไม่ตอบกลับมา ก็เนื่องจากว่า Siam Channel เป็นคนที่ใจร้อนอยากจะได้ของไวๆ นะครับซึ่งผมเชื่อว่าเหรียญห้าบาทที่ผมจะพูดดังต่อไปนี้ เป็นเหรียญหายากถึงให้ในราคาที่แพง และก็ยืนยันนะครับว่าทางเรารับซื้อนั้นไม่ต้องทำใบรับรองใดๆ เพื่อนๆสบายใจได้นะครับถ้าคุณมี ผมจะให้เพื่อนๆสังเกตนะครับเหรียญห้าบาทที่อยู่ในมือของคุณนะครับ เพียงแค่สามจุดเท่านั้น ผมให้ราคาสูงสุดนั้นอยู่ที่ สองหมื่น ผมยินดีรับซื้อทุกสภาพนะครับขอแค่ไม่มีข้อโต้แย้งนะครับหรือว่ามีการชำรุดของเหรียญให้ผมดูละเอียดแค่นี้ผมซื้อเลยผมจะให้ข้อมูลแบบนี้ครับสำหรับเหรียญนะครับเอาหน่อยนะครับทุกคนครับจำให้ดีนะครับแชร์ด้วยนะครับฝากเพื่อนๆแชร์ให้หน่อยนะครับแชร์ออกไปเยอะๆเลยนะครับผมต้องการมากในขณะนี้นะครับต้องบอกว่าต้องการมากเพราะว่าประเมินไปแล้วนะครับขนาดเก่าๆผมให้เขาเป็นหมื่นนะฮะ แต่เขายังยังไม่ตอบกลับมานะครับยังไม่ตอบกลับมานะครับเมื่อเช้าดูไลน์นะครับเขายังไม่ตอบกลับมาเลยผมเลยถือโอกาสนี้ประกาศไปเลยก็แล้วกัน นะครับฟังนะครับทุกคนครับสำหรับใครที่ถือเหรียญห้าบาทรุ่นนี้อยู่ในมือครับฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับสามจุดดังต่อไปนี้นะครับสามจุดดังต่อไปนี้มีมูลค่าสูงถึง สองหมื่น บาทเรารับซื้อเดี๋ยวผมขึ้น ไลน์ ไอ ดี ให้ไม่ต้องกังวลใจนะครับเราไม่มีการทำใบรับรองใดๆ เพื่อนๆครับจำจุดแรกนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับแน่นอนครับสำหรับเหรียญห้าบาททั่วไปนี้นะครับทุกคนเนี่ยนะครับที่สามารถขายได้เลยเนี่ยนะครับในทุกวันนี้ที่เราเจอ ก็คือมีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ใช่ไหมครับแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ใช่ไหมครับที่ขายได้อยู่แล้วแต่ราคายังไม่แรงเท่ากับเหรียญที่ผมจะพูดดังต่อไปนี้นะครับ อันดับแรกนะครับเหรียญของคุณนะครับต้องมีด้านหน้าแบบนี้เท่านั้น นี่นะครับจำให้ดีนะครับ ต้องมีด้านหน้าแบบนี้เป็นพระเศียรเล็กแบบนี้เท่านั้น นะครับนี่คือจุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สองพลิกมาด้านหลังครับทุกคน พลิกมาด้านหลังของเหรียญนะครับจำนะครับแล้วก็ฟังที่ผมบรรยายด้วย พลิกมาด้านหลังเหรียญของคุณต้องเป็นนะครับเรียกว่านี่นะฮะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นรูปวัดแบบนี้นะครับ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามแบบนี้เท่านั้นรุ่นนี้และต้องเป็นเหรียญห้าบาทนะครับ ในส่วนของปีพศที่เราประกาศตามหา นะครับต้องบอกว่าตามหานะเพราะว่าดูไลน์เมื่อเช้านี้แล้วเขายังไม่ตอบกลับมาถ้าตอบตอบมาเดี๋ยวผมมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับถ้าเขาขายมาผมให้ไปหมื่นหนึ่งนะสภาพผ่านงานใช้นะครับในส่วนของเหรียญที่นะครับเป็นหลังวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามพศที่ทางผมเนี่ยรับซื้อและก็ตามหานะครับ ก็คือปีจำนะครับจำปีพศให้ดีนะครับ สองพัน ห้าร้อย สามสิบ ครับ นะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับที่ผมประกาศตามหานะครับ เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆส่งมานะครับผมบอกว่าให้ส่งมาก่อนให้ผมตรวจเช็คซะก่อนว่าเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบ จริงไหม เพราะว่าผมกลัวอย่างไรทำไมถึงให้ส่งมาก่อน ผมกลัวว่า คุณจะไปแปลงเหรียญปี สามสิบเอ็ด มาเป็น สามสิบ หรือไม่ ผมเลยให้ส่งมา เอาอย่างนี้นะครับถ้ามีอยู่จริงนะครับเพื่อนๆผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในโลกสะสมนั้นมีอะไรที่แปลกๆนะครับเหมือนอย่างที่ เขาไปเจอปีหนึ่งบาทหนึ่งบาทนะตราแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยเอาขออภัยครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เห็นไหมครับยังสามารถเจอได้ และก็ในส่วนของเหรียญ นะครับที่เขาเจออีกนะครับเหรียญครุฑกลม ห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เขาก็เจอได้วันนี้ก็ไม่แน่นะครับอาจจะอยู่ในมือท่านก็ได้นะครับ ไม่แน่นะเพื่อนๆลองหาดูหน่อยหาดูเล่นๆนะฮะ ที่เป็นพระเศียรเล็กแบบนี้เท่านั้นนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสามจุด เปลี่ยนราคาเป็น สามหมื่น ทันทีก็คือเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้ หลังวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเป็นเหรียญห้าบาทแต่ปีพศที่ประกาศตามหาคือ สองพันห้าร้อยสามสิบ ถ้าผมเจอผมมั่นใจว่าเหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยหรืออาจเป็นเหรียญตัวอย่างก็ได้ หรือผลิตผิดพลาดก็ช่างแต่ถ้าเหรียญนี้นะครับของคุณเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ผมประเมินสูงถึง สองหมื่น บาทยินดีรับซื้อทุกสภาพขออย่างเดียวอย่ามีปัญหากับเลขศูนย์กับเลขสามเด็ดขาด นะครับห้ามมีปัญหากับเลขสามกับเลขศูนย์เลยครับสองตัวสุดท้ายเนี่ย คือข้อตัดสินผมซื้อไม่ซื้อ ถ้ามีรอยอะไรต่างๆผมไม่ซื้อนะครับ อาจจะแปลงปีสามหนึ่งมาก็ได้เหมือนกับเหรียญที่ผมประเมินไปสักครู่นี้ ก็ไม่ตอบกลับมานะครับก็เงียบนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเจอนะครับ ห้าบาทหลังวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามรุ่นนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แอดไลน์ ไอ ดี ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนะครับยินดีรับซื้อนะครับเพื่อนๆไม่ต้องทำใบรับรองรับรองใดๆท่านสบายใจได้กับ Siam Channel ยินดีจ่ายเงินนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับเราจะได้เหรียญนี้มารีวิวให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเหรียญนี้มีอยู่จริงๆและเป็นเหรียญแท้ที่เขาให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ